สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้าง Slack เพื่อรับการแจ้งเตือนผ่านระบบ Goship และ Gosell ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ เข้าไปที่เว็บไซต์ Slack จากลิงก์นี้บนหน้าจอได้เลยนะคะ กดปุ่ม Sign In ทำการเลือกวิธีการเข้าสู่ระบบตามที่ต้องการได้เลยค่ะ หลังจากเข้าระบบแล้วให้กดปุ่ม Create Workspace ตรวจสอบเพื่อยืนยันเมลที่เข้าใช้งาน จากนั้นกดปุ่ม Create Workspace ระบุชื่อร้านค้าหรือชื่อบริษัทนะคะ แล้วกดปุ่ม Next สามารถระบุชื่อ แก้ไขรูปโปรไฟล์ กำหนดข้อมูลที่ต้องการเรียบร้อยแล้ว กดปุ่ม Next ค่ะ สามารถเพิ่มเมลของทีมที่ต้องการให้เข้าถึงกลุ่มในการแจ้งเตือน แล้วกดปุ่ม Next หากไม่ต้องการเชิญ สามารถกดปุ่ม Skip this step เพื่อข้ามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ หากกดข้ามขั้นตอนการเพิ่มเมล จะแสดงหน้าต่างแจ้งเตือน กดปุ่ม Skip Step ได้เลยค่ะ กรอกชื่อ Channel ที่ต้องการรับการแจ้งเตือน เพื่อให้ระบบส่งการแจ้งเตือนมาที่นี่ จากนั้นกดปุ่ม Next หากเข้าใช้งานใหม่ สามารถเลือกได้ว่าต้องการสมัครแพ็กเกจรายเดือน หรือจะใช้งานเวอร์ชันฟรีก็ได้นะคะ จากนั้นระบบจะแสดงชื่อ Channel ที่สร้างไว้สำหรับรับการแจ้งเตือน หากต้องการสร้าง Channel เพิ่ม กดที่ปุ่ม Add Channel เลือก Create New Channel ได้เลยค่ะ จะแสดงหน้าต่าง Create Channel กดปุ่ม Next นะคะ ระบุ Channel Name จากนั้นเลือกหัวข้อที่ต้องการ หากเลือก Public ทุกคนที่ถูกเชิญเข้ามา จะสามารถเห็นทุก Channel ได้ทั้งหมดเลยค่ะ หากเลือก Private จะเป็นกลุ่มส่วนตัวนะคะ จากนั้นกด Create จะแสดงหน้าต่างให้กรอกเมลที่ต้องการเชิญ เมื่อกรอกเมลแล้วกดปุ่ม Add จากนั้นจะแสดงหน้าต่าง Send กดปุ่ม Done ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนต่อไปให้สร้างการแจ้งเตือนบนระบบ Goship และ Gosell นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดวิดีโอการสอนใช้งานดีๆ จากเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ